บุคคลผู้สว่างมาและสว่างไปเป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในโลกนี้เกิดในตระกูลสูงคือตระกูลขัตติยมหาศาล ตระกูลพราหมณมหาศาล หรือตระกูลคหบดีมหาศาล เป็นตระกูลมั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมากมีทองและเงินมาก มีเครื่องใช้ที่น่าปลื้มใจมากมายมีทรัพย์และธัญชาติมากมายและเขามีรูปงามน่าดูน่าเลื่อมใส มีผิวพรรณมีผิวพรรณผุดผ่องยิ่งนักได้ข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่พักและเครื่องประทีปและเขาก็ประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต หลังจากตายแล้วจะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์บุคคลผู้สว่างมาและสว่างไปเป็นอย่างนี้แล ดังนั้น แม้จะมีคนถึงสี่กลุ่มสี่ประเภทนะแต่ถ้าเรา เข้าใจถึงกลไกสำคัญหรือจะเป็นกุญแจดอกสำคัญของ ตัววัดว่าใครจะมืดไปใครจะสว่างไป คือคือต้นทุนน่ะมันไม่สามารถย้อนไปแก้ไขได้แล้วนะเขาเรียกว่าอดีตไม่สามารถไปแก้ไขได้แล้วว่าทำไมคนถึงเกิดมามามืดก็คือเกิดมาจนเกิดเกิดมาลำบากทำไมบางคนเกิดมาสว่าง แต่สิ่งที่พระพุทธเจ้ากำลังบอกพวกเราก็คือกุญแจสำคัญทำอย่างไรเราถึงจะไปสว่างตรงนี้ ถ้าใครจะเกิดมาตระกูลสูงอะไรขนาดไหนก็ตามถ้าประพฤติชั่วทางกายทางวาจาทางใจ ก็ไปสู่ที่มืด แม้ใครจะเกิดมาในตระกูลที่ต่ำที่ลำบากลำบนแค่ไหนอย่างไรก็ตามแต่สอนตนเองได้นะ ประพฤติ ชอบหรือว่าประพฤติสุจริตทางกายทางวาจาทางใจก็ไปสู่ที่สว่างได้